มาครับเบาะผ้าปี 17 คันนี้โฉมไม่น่าเชนนะครับ ก็ กระจังหน้าโครเมียมไฟ multi-reflector นะครับ ที่สำคัญนะครับ ไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีให้ครบเลยนะครับ พาอัปเดต พาดู พาอัปเดตพาดูนะครับ พาอัปเดตพาดูทุกจุดทุกอนูนะครับ8632 รถตู้ทุกคันประวัติศูนย์รถหน่วยงานนะครับ เรียกว่าการสึกหรอน้อยมากๆรถสภาพเดิมๆนะครับ สภาพแจ่มๆเลยนะครับ มีดาวหน่อยก็ดีนะครับรถตู้นะ เพราะว่าจะได้ผ่อนถูกๆนะครับ 739,000 คันนี้นะครับ ปี 17 ไมล์140,000สภาพสวยสภาพแจ่มเลยนะครับ สวยแจ่มนะครับ ราคาน่ารักราคาน่าใช้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Commuter เครื่อง 3,000 นะครับ เบาะภายในนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นสี เทาๆนะครับ สีเทาๆนะ มีให้เลือกนะครับ มีให้เลือกนะ ประมาณ 70 คันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโกดัง 3 นะครับ รถตู้นะครับ รถตู้นะ คันนี้นะครับ 9808 ให้ดูครับสีสันผิวพรรณเขาเดิมๆแท้ๆนะครับ รถเดิมๆเราไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราทำให้แต่แบบว่าให้เดิมเท่านั้นนะครับ เราไม่แต่งเครื่องไม่แต่งภายในนะครับ เอาไปแต่งเองมีร้านแนะนำให้นะครับ มีร้านแนะนำให้นะครับ เราจะขายรถสภาพเดิมเท่านั้นนะครับ รถเดิมประวัติศูนย์เช็คได้นะครับ และต้องเป็นรถเดิมที่ไม่โดนชนหนักไม่โดนเปลี่ยนเครื่องนะครับ รถจะต้องสภาพเดิมสภาพดีเท่านั้นนะครับ ป้ายแดงออกมายังไง เราก็ต้องขายแบบนั้นนะครับนี่739,000 759,000มีให้เลือกเลยนะครับ ดูได้เลยไฟแดงๆใสๆแบบนี้ ท้ายเดิมๆนะครับ มีให้เลือกนะครับ นี่สุดลูกหูลูกตานะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ เหลี่ยมสันคมชัดเจนดูสปอตเป็นอาร์คได้เลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆนะครับ นี่คือการดูรถตู้นะครับ การดูรถตู้นะครับ ดูอย่างนี้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมคมๆนะครับรถไม่เคยโดนนะครับ ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ 769,000 ปี 18 นะครับ Commuter 769,000นะครับรถตู้เราทุกคันคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยเดิมน่าใช้ราคา น่ารักนะครับ และเรียกบอกเลยว่า รถทุกคันนะครับเกรด A พรีเมียมอย่างคันนี้ไมล์80,000นะครับนี่ ไมล์80,000เบาะใหม่ๆเบาะสี่แถวเป็นเบาะผ้านะนี่ไมล์80,000นะครับ ไมล์80,000สภาพสวยเลยกริบๆนะครับกริบๆเลยรถตู้คันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ หรือจะเป็นคันนี้นะครับนี่ทะเบียน 8647 ไฟ multi สีเดิมไฟเดิมสีบรอนซ์เงินนะครับเบาะภายในนะครับ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ เป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสภาพเอี่ยมเลยนะครับคันนี้ 839,000 นะครับ Commuter เครื่อง 3,000 รถปี 18 นะครับ ปี 18 นะครับสังเกตง่ายจะเป็นเบาะหนังนะ ปี 18 จะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วแต่คันนี้แต่งแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะ แม็กนะครับนี่เอ็กติมี่นะครับแม็กใหม่ๆยางใหม่ๆโอ้แม็กคือคันนี้แม็กก็คุ้มเลยนะครับคุ้มเลยปกติจะเป็นล้อแม็กล้อเล็กล้อเหล็กอย่างนี้แล้วกระทะนะนี่ แต่คันนี้ได้มานะครับเป็นแม็กแบบนี้นะครับนี่ two-tone นะครับเป็นปัดเงากับสีดำนะครับสวยเลยโอ้ยคันนี้แหละทิมเลยเบาะหนังด้วยนะครับ เบาะหนังด้วยนะ ดูท้ายหน่อยเป็นยังไง ท้ายเดิมกระจกเดิมนะครับสีเดิมแท้นะครับ8641ท้ายเดิมเลยนะครับ ท้ายเดิมนะครับโอเคสวยสวยจัดเลยคันนี้สวยมาก มีแม็กคันเดียวมั้งเนี่ย มีแม็กอยู่คันเดียวโคตรหล่อ หล่อเลยนะครับที่เหลือเป็นล้อกระทะแบบนี้นะครับ ดูเลยต่างกันชัดเจน คันนี้คุ้มแล้วเนี่ยคุ้มเลยนะครับ สวยคุ้มน่าใช้ นะครับราคาน่าครบด้วยนะ เป็นเบาะผ้ารถล็อกอยู่นะส่วนใหญ่เป็นเกียร์ manual ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเกียร์ manual ทั้งหมดเลย759,000ไมล์ 80,000นะครับไมล์ 80,000มีเยอะเลยไมล์ 80,000ไมล์ 90,000นะครับผมบอกเลยว่าใครหาอยู่นะครับช่วงนี้นะรีบเลยรีบทักรีบโทรหาเป้ได้เลยนะครับ ไมล์ 80,000สภาพดีๆแบบนี้นะครับ สภาพดีๆนะครับ ส่วนคันนี้นะครับแต่งคิ้วนี่ใส่คิ้วหล่อๆแบบนี้ อยากได้ก็บอกเป้นะครับรถตู้นะอยากได้บอกเป้เลย รถตู้เดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้297โอ้ทะเบียนสวยมากนะครับ ราคา759,000นะครับผ่อนประมาณ 13,000 14,000นะ มีคันหนึ่งหลุดจองนะครับมีคันคือคันนี้แหละมะ นี่แหละครับคันนี้หลุดจอง เนื่องจากทางภูเก็ตเนาะก็ เขาไม่รับป้ายฟ้าต้องมาเซ็นที่บริษัทเนาะป้ายเหลืองเขารับแต่ป้ายเหลืองนะแถวนู้นนะนี่ครับ คันนี้นะครับนี่หลุดจองมานะครับ สูตรลูกหูลูกตา โคตรสวยนะครับโคตรสวยเลย เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ799,000รถปี18ไมล์แสนเดียว สีสันสวยเดิมเงางามเลยนะครับ นี่ครับมีให้เยอะมีเลือกเยอะเลยครับมาใครอยากได้รถตู้นะมาเลยเดี๋ยวพาเดินดูนะครับเดี๋ยวพาเดินดู นี่ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ สวยเดิมนะครับสวยเดิมเลยนะครับนี่759,000ปี17นะครับเครื่อง 3,000 Commuter นะครับ ภายในก็เป็นเบาะนี้เลย เบาะผ้านะครับเบาะผ้า ซื้อสดได้จากไฟแนนซ์ได้นะครับ ซื้อสดได้จากไฟแนนซ์ได้ฟอร์จูเนอร์คันนี้ก็มีแถมมาด้วย Fortuner ก็มีนะครับ เครื่องเดิมสีเดิมนะครับ เครื่องเดิมสีเดิมเลย 759,000 รถปี17 759,000นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปแบบละเอียดแต่แบบคันเดียวเนาะเดี๋ยวทำจะถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นพวกกระบะนะก็มีนะครับ กระบะก็มี นี่คันนี้หลุดจองอีกคันหนึ่งนะครับ 819,000 เครื่อง3,000เบาะอย่างสวยนะครับ เบาะ3แถวนะครับ เป็นเบาะหนังด้วย ทะเบียน2930หลุดจองหรือจะเป็นสีขาวบอลเงิน สีขาวก็มี สีขาวแบบนี้นะครับ สีขาว4945นะครับ สวยลงตัวน่าใช้ราคาน่าครบนะครับ ราคาน่าครบเลยนะครับ ท้ายสวยๆสีใสๆสภาพเนียนๆ4945เซ็นเซอร์ถอยมีให้2จุดสีขาวสภาพนางฟ้าเลยนะครับคันนี้ สวยจริง ฟิล์มยังไม่ได้ติดเดี๋ยวติดให้ฟิล์มเดี๋ยวติดให้ ฟิล์มเดี๋ยวติดให้นะครับ พาเดินดูนะวันนี้ก็ มีอารมณ์นิดนึง หรือเป็น ventury นะครับนี่ตัวเบาะ VIP สีขาวแบบนี้เกียร์ออโต้5707 เกียร์ออโต้นะครับย้ำว่าเกียร์ออโต้นะนี่ครับแม็กสวยๆนะครับแม็กสวยๆเลยเป็นแม็กสีเทาดำนะครับ หน้าหลัง ประตูไฟฟ้านะครับประตูไฟฟ้าเปิดได้ซ้าย และก็เปิดได้ทางขวานะครับทางขวาก็เปิดได้เช่นกันนะครับขวาก็เปิดได้นะครับ รถสภาพสวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมนะครับ9912 2883รถสภาพเดิมนะครับรถสภาพเดิมเลย มาดูครับ คันนี้ 779,000 รถปี18ไมล์ 180,000นะครับ สภาพสวยลงตัวเลยนะครับ รถเดิมนะครับรถเดิมๆสภาพเดิมๆประวัติศูนย์ทุกคันประวัติศูนย์ทุกคันย้ำว่าทุกคันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างบนให้ดูนะครับขึ้นกระบะถ่ายเลย นี่แหละครับของเราโกดังเรานะครับ รถตู้ทั้งนั้น รถตู้นะครับรถตู้ ประวัติศูนย์ทุกคันนะครับมีนี่แค่โกดัง3ที่เดียวยังไม่รวมที่อื่นนะครับประมาณ70คันนะ เรียกว่ามีให้เลือกแบบจุกๆนะครับจุกๆเลย ใครอยากได้นะครับรถ เอาไว้ใช้งานไว้หาเงินก็รถตู้นะครับบอกเลยตอบโจทย์จะสงกรานต์แล้วนะครับมีรถกลับบ้านหรือยังมีรถพาครอบครัวพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวหรือยังมีรถวิ่งงานหรือยัง มีรถหาตังค์หรือยังนะครับรถนี้เป็นรถโกยทรัพย์นะครับรถโกยทรัพย์คือโกยเงินเข้าบ้านนะ เก๋งอาจจะไม่พอนะเก๋งอาจจะแค่ขับเฉยๆนะครับแต่รถตู้เนี่ยวิ่งส่งคนนะครับส่งคนงานต่างๆนะครับได้ตังค์ด้วยนะครับเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับใครหารถตู้นะครับช่องทางทำหากินเยอะแยะเลยนะครับ อยากได้รถไปทำมาหากินนะครับ มีตังค์แต่ไม่รู้ทำอะไรถามเป้ได้โทรมาปรึกษาได้นะครับ เป้แนะนำได้ว่ามีรถตู้เอาไปทำอะไรดี มีรถกระบะเอาไปทำอะไรดีนะครับ บอกเลยถามมาเดี๋ยวจัดให้นะครับอย่างคันนี้เนี่ยครับ769,000รถปี17ไมล์85,000นะครับ ไมล์85,000สภาพสวยเลยนะครับ ใครอยากได้ โทรหาเป้นะครับ 0947894848 นะครับ รถตู้สภาพดีๆ คุณภาพหยิบเอี่ยมเหมือนป้ายแดงนะครับ ดูได้เลย สวยทุกคันนะครับ คัดเกรดมาให้แล้วทุกคัน ใครอยากได้รถตู้ แนะนำว่าให้โทรหาเป้ 0947894848 วันนี้เป้ก็ต้องขอบคุณ FC ท่านที่ดูจนจบและก็กดติดตามเป้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆ แบบนี้นะครับ เป้ขอตัว FC ท่านลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ